วิตามินยอดฮิตที่สาวๆชอบคืออะไร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีๆ ในตอนต่อไปค่ะ วิตามินที่สาวๆชอบทานกันเป็นประจำก็คือวิตามินซีค่ะ วิตามินซีช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ทำให้ผิวขาวขึ้นด้วยนะคะ วิตามินซีเนี่ยหาทานได้ง่ายมากเลยจากในพืชผักผลไม้ต่างๆนะได้แก่พวก ผลไม้ตระกูลที่มีรสเปรี้ยวค่ะ จะเป็นส้ม สตรอเบอรี่ ถ้าเกิดว่าเป็นผักก็จะมีผักบรอกโคลี่ แล้วก็หลายๆผักเลย หาทานได้ง่ายมาก สาวๆนะคะ ก็ควรที่จะทานวิตามินซีวันละประมาณ หนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อวันค่ะ ก็แนะนำให้ทานตอนท้องว่าง ตอนเช้าก็ได้ หรือว่าตอนกลางคืนก่อนนอนค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากจะเพิ่มประสิทธิภาพทำให้บำรุงดูแลผิวให้ล้ำลึกอย่างดีขึ้น ก็แนะนำว่าให้ทาผิวหรือว่าใช้ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางต่างๆที่มีส่วนผสมของวิตามินซีเป็นส่วนประกอบค่ะ